ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องแจ๊แปว9 Channel X3 นะผมมา วันนี้เราอยู่ในเกม Lucky neko กับผมแอดหลอนนะครับผมมาอันดับแรกก็เรามาในเวลา 1:09 นะผมในทุน232 บาทมาก็ จักเลยแล้วกันนะครับมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาใดสิ้นน้ำบวงก็นะ มาต่อเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห โคตรเดือด ว่าทำไมวันนี้เดือดจังอะ โอ้โหแต่แต่ละทีมันเดือดจริง โอ้อันนี้ต้องยอมมา โอ้โหสุดจริงสุดจัด แม่ เยี่ยมเลย วันนี้ก็แตกมา20 บาท20 บาท มาเว้ย อะไรเฮ้ยมันต้องจังสิ มา come on man คุณ2มันตีโปเชส41 บาทหวานๆนะครับผมมา แล้วมากำลังได้ดีเลยฮะ สวย มา นะเอาหน่อยแล้วกันนะ คูณทำไมในวันนี้คูณ4เป็น1ที่โบเช very good มาได้ดีไหมโดน129 บาทละกันเนาะ โอเคเรามาให้ดีเลย มาจากก็ไปต่อครับผมมา โอ้เยี่ยมเลย very good มาที่จะคูณห้องหนึ่งที นี่มันต้องแบบนี้มันถึงแบบมันถึงจะสดดี สุดจริงสุดจัดมา จากก็ไปต่อ มาดิ อ้อมาดิ เยี่ยม โอ้โหไม่เข้า มาอย่างนั้นขึ้นมา600ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก โอ้โหกำลังดูเดือดดูเดือดเพชรมัน อันนี้มาแตกมันดีมากเลยนะเพื่อนนะ คือขโมยเลยทีคุ้ม คุ้มจัด บอกแต่ไม่ใช่ว่าคุ้มเลย มา ดูสิ มันจะมีอะไรให้เราเซอร์ไพรส์ไหม เหลือก็อย่างเดียว scatter free game นะเพื่อนนะ วันนี้ scatter free game เข้าไม่ค่อยจะมาเท่าไหร่นะผมเล่นแบบโอ้โห ก็ค่อนข้างที่จะก่อนหน้านี้ก็หลายรอบอยู่นะ ก็แบบมีทั้งดีมีทั้งแบบโอ้โหอย่างกาก <laughs> scatter แบบโอ้โหแจกไม่ถึง100เพื่อนนะ แต่ bet 10 bet 8นะ เพื่อนคิดดูเอาแล้วกันนะ scatter free game ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่แต่ก็นะลองดู มาอาจจะดีก็เป็นได้เนี่ย ไป มาสิ วายเดี๋ยวไปได้10มา สวยๆคูณ2มาด้วยนี่มันต้องแบบนี้ เอาหน่อยแล้วกันนะครับผมมา กำลังมาดีแล้ว ขอเพิ่มเดี๋ยวมา ตัวทรงแช่นี้นานนะจะไม่รอด แล้วขึ้นมาไวก็ อยากซื้อดู ยิง scatter มันไม่ค่อยจะมาด้วย <laughs> จริงๆอะ ยิง scatter วีมันไม่ค่อยจะมาเลยเพื่อนนะ ว่าอยากนะอยากซื้ออะ แต่มัน bet อะไรแบบนี้มัน ไม่ใช่ bet ดิยอดแตกมันยังไม่ขึ้นนะ อยากขึ้นเยอะๆนิดนึงจะได้ซื้อแล้วสบายใจจะไปตูด ไม่ต้องแบบ ยังไงอะไม่ต้องแบบกังวลอะไรมากมายมา โอ้ยสวยดี มาเว้ย เดี๋ยวเลยคูณ4ต้องแบบนี้นี่เดี๋ยวขึ้นพันละครับผมขึ้นพันละครับมาดีจ้า โอเคสุดจัดสุดจริงแตกไปเครอยมาหรือเปล่าวันนี้แถวแรกโอ้โหไม่เข้า ไม่เป็นไรมาเอาใหม่ดิ เราจะไปต่อมา ปัตโท ปัตโทลงที่900เหมือนเดิมแล้วครับตอนนี้ ขึ้นสักหน่อยดีเอาถึงมัก1,500ดีอยากซื้อ อยากซื้อเบ็ดยี่ด้วยไม่อยากซื้อแบบเบ็ดน้อยๆอ่ะ มา มา มาดิ สวยไปเลย โอ้โห โอ้พระเจ้า400อีกนิดเดียว อีกเดียวขึ้นเลย 1,500 1,500 1,500ขึ้นไหมขึ้นขึ้นมา1,600โอ้โห อร่อยให้หกสกปรกให้10มาจังหวะนี้ก็ต้องจากกันนิดหนึ่งแล้วแหละ เดี๋ยวเราซื้อแล้วแหละ เดี๋ยวสมควรแล้ว ซื้อไป1,500ไป นี่5ตัวซะด้วย ถือว่าไม่ธรรมดานะ มาคอยได้คอยโดน คอยได้มันมานะขึ้นไป1,600โอ้ยคุ้มเอาถึง2,000ถ้าแตะ2,000เลิก แต่ถ้าเข้าเนื้อก็ขอสู้อีกสักนิดนึงแล้วกันนะเมื่อนะ <laughs> มา โอ้โห อ่าฮะ มาอยู่ ตัวคูณน่ะ <laughs> มาอยู่ตัวเดียว โอ้ก็จะมาเนาะ เยี่ยมเลยมา มา บา สวย สวยคูณ10มันต้องแบบนี้เดี๋ยววะ เนี่ยมันต้องแบบนี้ 1,500 ได้มา274เหลือจะเชื่อ โอ้โห หมุนเองสิครับรออะไร ไม่รอดก็ <laughs> น่าจะใช่ <laughs> ไม่รู้จะเอาอะไรมารอดนะ นะ ยังไงคูณ2อยู่วันนี้เฮ้ยขึ้นอยู่ไม่ไหม ขึ้นมาเรื่อย เรื่อยเหนื่อยก็พัก ไป ยาวไปครับผมมา นานละ นานละ โอ้โหยังโหด ยังโหดเลยลูกพี่ มันต้องแบบนี้ด้วยวะ นี่มันต้องแบบนี้ โอ้โห สุดจริงผมนี่อย่างชอบเลย แม่ อีกทีก็ดี อีกทีมีหรือเปล่า สวยเลย แค่นี้ก็พอแล้วแหละไม่อยากเอาเยอะมากมากกว่านี้ <laughs> เมื่อกี้ก่อนนะนี้ขึ้นมา 1,600 ก็ไม่น่าซื้อเลย อันนี้ค่อยๆเล่นค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้ถึง 2,000 แล้วแต่วันนี้ พอกับ 1,300 ดีกว่าเนาะอย่างนั้นก็กำไรเหลือๆเหลือแร่ อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ก็โอเคนะ ไม่โลภเป็นลาภอันประเสริฐนะเพื่อนนะฝากไว้ให้คิดนะสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ใครดูอยู่ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หลอนด้วยกันนะครับผมมาสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนละกันเนาะไว้เจอกันใหม่สูตรใหม่วันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม